สวัสดีค่ะเพื่อนๆเจอกันอีกแล้วนะคะในช่อง Lemon Tree สองสามสี่ นะคะ วันนี้เลมอนจะมาปอกฝรั่งสวยๆจัดใส่จานให้เพื่อนรับประทานกันนะคะ วันนี้เลมอนไปซื้อฝรั่งมาจากตลาดนะคะ เราก็จะมาหั่นสวยๆเพื่อที่จะเพิ่มความน่ารับประทานนะคะ เลมอนได้ฝรั่งมานะคะ ฝรั่งกิมจูค่ะเพื่อนๆวันนี้ เราก็ต้องไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยตอนนี้เลมอนล้างเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ จากนั้นเลมอนก็จะมาทำการหั่นเลยนะคะ หั่นยังไงให้สวยๆน่ากินนะคะ เราก็จะจัดใส่จาน ก็วันนี้เลมอนทำคลิปหั่นฝรั่งนะคะ ก็ ขอกำลังใจจากเพื่อนๆนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะเพื่อนๆ หลังจากนั้นเลมอนก็มาตัด ส่วนด้านบนและด้านล่างออกนิดนึงนะคะ เพื่อที่เราจะได้มาตัดให้ได้ขนาดที่เท่ากันนะคะ แล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ ตัดเป็นชิ้นๆขนาดเท่าๆกันนะคะ หรืออาจจะไม่เท่ากันบ้างเล็กน้อยก็ไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็ตัดตรงไส้กลางออกนิดนึงนะคะ ที่อาจจะมีเมล็ดเล็กน้อยนะคะ ซึ่งฝรั่งกิมจูนี่เขาจะแทบจะไม่มีเมล็ดเลยนะคะ ไม่มีเมล็ดเลย ก็ ตัดเพื่อที่จะให้ได้ขนาดที่เท่ากันนะคะ พอเราจัดใส่จานก็จะเพิ่มความสวยงามนะคะ ช่วงนี้เลมอนก็ขอพูดถึงฝรั่งนะคะ ซึ่งฝรั่งนี้ก็จะเป็นผลไม้ที่หาซื้อได้ง่ายนะคะ รสชาติก็อร่อย และก็สามารถเก็บไว้ทานได้นานด้วยนะคะ และก็ราคาไม่แพงด้วยค่ะเพื่อนๆ และก็เป็นผลไม้ที่มีวิตามินสูงด้วยนะคะ เราก็มี เราก็มาดูประโยชน์คร่าวๆของฝรั่งกันเล็กน้อยนะคะ เขาบอกว่าประโยชน์ของฝรั่งนะคะ เป็นผลไม้ที่เต็มไปด้วยวิตามินหลายชนิดเลยนะคะ ซึ่งจะช่วยบำรุงผิวให้สวยใสมี และก็จะมีเส้นใยอาหารสูงนะคะ เหมาะสำหรับผู้ที่กำลังลดน้ำหนัก และจะช่วยลดไขมันในลำไส้ได้เป็นอย่างดีนะคะ ประโยชน์คร่าวๆอีกอย่างหนึ่งก็คือช่วยลดรอยเหี่ยวย่นนะคะ ช่วยลดรอยเหี่ยวย่น ช่วยลดน้ำหนัก แก้อาการท้องร่วง และก็ลดจุดด่างดำบนใบหน้าด้วยนะคะ อันนี้เลมอนต้องทานเยอะๆเลยนะคะ <laughs> และก็ช่วยต้านหวัดด้วยนะคะ เพราะว่าในฝรั่งเขาจะมีวิตามินซีสูงค่ะ ซึ่งเพียงพอต่อความต้องการของร่างกายนะคะ ในการมีวิตามินซีสูงก็คือจะช่วยในการต้านหวัดนั่นเองค่ะเพื่อนๆ และก็ลดไขมันเลวด้วยนะคะ ป้องกันมะเร็งนะคะ อันนี้คือประโยชน์คร่าวๆนะคะเพื่อนๆ ซึ่งถ้าเพื่อนๆอยากรู้รายละเอียดชัดเจนก็เข้าไปหาดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ใน Google นะคะเพื่อนๆ ต่อมาเราก็มาดูการหั่นของเราต่อเลยนะคะ เพื่อนๆก็ทำตามเลมอนได้เลยนะคะ หรือเพื่อนๆอาจจะทำแตกต่างได้นะคะ ฝรั่งนี้เขาก็จะมีรสชาติหวานนะคะ กรอบ ทานง่ายนะคะ ทานแล้วสบายท้อง มีไฟเบอร์เยอะเลยค่ะเพื่อนๆ ก็ขอบคุณเพื่อนๆหลายๆท่านนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม ขอบคุณที่เข้ามากดไลค์นะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ทั้งเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่นะคะ ยินดีมากเลยนะคะ ที่เข้ามารับชม ตอนนี้เลมอนก็ตัดตรงกลางออกเพื่อที่จะให้ได้ขนาดที่ใกล้เคียงกันนะคะ เพื่อนๆคนไหนชอบทานฝรั่งบ้างคะ เลมอนก็ชอบทานมากเลยนะคะ เขาจะไร้เม็ดนะคะ ฝรั่งกิมจูนี่ก็จะไม่ค่อยมีเม็ดเลยนะคะ แทบจะไม่มี ตอนนี้หั่นเรียบร้อยแล้ว เลมอนก็จะจัดใส่จานให้สวยๆเลยนะคะ จัดวางเรียงให้สวยงาม เราก็ทานในปริมาณที่เหมาะสมนะคะเพื่อนๆ อะไรก็แล้วแต่ถ้าเราทานเยอะเกินไปก็ อ่า ก็อาจจะมีผลเสียบ้างนะคะ เราก็ทานในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ อันนี้ก็จัดวางเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะเพื่อนๆ จากนั้นเราก็ใส่เกลือนิดหน่อยนะคะ คนไหนที่จะทำเกลือกับพริกป่นก็ ตามใจชอบเลยนะคะ หรือบางคนก็อาจจะทำพริกน้ำปลาหวานนะคะ ทานด้วยนะคะ อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะคะเพื่อนๆ การปอกผลไม้นะคะ บางอย่างก็ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะคะ แต่เมื่อเราปอกแล้ว แล้วก็จัดวางเรียงให้สวยงาม ก็จะเพิ่มความน่ารับประทานขึ้นมาอีกนั่นเองค่ะทุกคน เราก็จะเสิร์ฟนะคะ ทานได้ ตลอดเวลานะคะ ผลไม้ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ก็โชว์นะคะ ให้เพื่อนๆดูเล็กน้อยนะคะ ดูง่ายๆธรรมดาแต่ก็สวยงามนะคะ ขนาดอาจจะไม่ค่อยเท่ากันเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ดูใช้ได้นะคะ สวยงาม ตามท้องเรื่องนะคะเพื่อนๆ โชว์อีกแล้ว <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปนี้ ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ